สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Go Series ใหม่ ฉลอง 50 ปีทอง Isuzu
แต่ทั้งสี่ท่านมองอนาคตหนังไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศนี่ไม่ค่อยมีความหวังเท่าไหร่นะถ้าที่ฟังดู
ผมมองงี้ผมไม่ใช่ว่าไม่มีความหวังคือผมมองว่ามันก็จะดำเนินไป
อืม
แล้วผมมองว่าในที่สุดแล้วเนี่ยไม่ว่ารัฐบาล จากการรัฐประหารรัฐบาลใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้งแล้วไม่ว่าสภาพโดยรวมมันจะเป็นไง
อืม
คุณฝืนกระแสโลกไม่ได้
อืม
คือผมไม่เชื่อว่าเขาจะ คงบทบาทการลงมาควบคุมเราได้
อืม
มันต้องโอเพ่นโลกเขาไปถึงไหนแล้วโดยการแข่งขันในเวทีโลกเนี่ยอย่างที่เราพูดกันเมื่อกี้เนี่ย
อืม ครับ
เวียดนามกับสิงคโปร์น่ากลัวมาก
อืมอืมอืม
ๆเราจะเสียพื้นที่ยืนแล้วผมยังยืนยันว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ซึ่งมันอยู่ใน BOI ด้วย
ครับ
เป็นอะไรที่สามารถสร้างรายได้แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมของเราท
อืมี่
มหาศาลจริงถ้าเราทำจริงจังแล้วทำเป็นรัฐต้อง
อืม อืม
เอาคนอย่างที่คุณเป็นเอกบอก
อืม
เข้าใจ
อืม
รู้ มา
อืม
ดันหลังพวกเราไม่ใช่ให้พวกเรามางุมมางาหลาไปเยวเยวเยวกัน
อืมคุณประชยมองไง
ใช่เหมือนครับคือผมว่าต่างชาติเนี่ยเขา
อนาคต
สนใจประเทศไทยนะในแง่การลงทุนด้วยในแง่การจะมาเกิดทำหนังในประเทศไทยแล้วก็บุคลากรของเราก็ฝีมือเยอะฝีมือดีนิสัยดีและประเทศไทยเรามันก็เหมือนทุกอย่างมันพร้อมแต่มันติดเรื่องกฎเกณฑ์กติกาอะไรบางอย่าง
อืม
แล้วก็หนีเลยรู้สึกว่าจะหนีหลังจากนั้นเขาเบนจากเราถึงหนีไปเวียดนาม
นี่
อืม
ครับ
แล้ว
แล้วก็หนังไทยเรากันเองก็นี่แหละรัฐบาลยังไม่รู้จักเลยยังไม่รู้จะช่วยเรายังไง เขาไม่รู้จะช่วยยังไงเขาอยากจะช่วย
อยากช่วยอยากช่วย
อยากช่วยอยู่แล้ว
ก็ช่วยบอกเขาหน่อยสิวงการนี้ต้อง
ครับช่วยบอกแต่มันบอกคนนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยน
รวมตัวกันแล้วบอกเขา
ช่วยอย่ายุ่ง
ไปเป็นคนมันงง
จริงๆเนี่ยเป็นเอกบอกช่วยอย่ายุ่ง
จะยุ่ง อยากจะให้แบบว่า ลองปล่อยพวกเรา ไหนๆพวกเรามากันขนาดนี้แล้วไปขนาดนี้แล้วให้พวกเราลองมาทำกติกาแล้ววางกฎเกณฑ์เราคุณขึ้นมาเองแล้วคุณลองมาดูว่าคุณจะช่วยเราได้ยังไง
อืม
อย่างนี้น่าจะดีกว่า
อืม
แล้วคุยง่ายเลยแล้วจบเลยผมว่า
แสดงว่าก็ยังมีความหวังอยู่ไม่ได้ท้อแท้ซะจนหมดหวัง
นะฮะหวังยังมีความหวังครับ
คุณวิสิตมองนี่ทำหนังมากี่เรื่องแล้วนะครับ
สามเรื่องเอง
3 เรื่องแล้วคิดว่าชีวิตนี้จะทำทั้งหมดกี่เรื่อง
ก็ สี่เรื่องก็พอ มักน้อย
แล้วมองอนาคตหนังไทยทั้งในประเทศต่างประเทศยังไงครับ
ก็จริงๆอย่างที่พี่ต้อมบอกอะฮะคือ ไม่ต้องส่งเสริมก็ได้ อย่าควบคุม คือเราก็พูดง่ายๆ เราก็ง่อยเปี้ยเสียขาอยู่แล้ว ไม่ต้องมาควบคุมเรามา เพราะก่อนหน้านั้นเราก็ทำของเรากันเอง คือเหมือนกับถ้าเราเป็นนักกีฬาเราก็ไปหาสนามซ้อมของเราเอง รัฐบาลไม่ต้องจ่ายเงินให้เราสักบาทเดียวเราไป วิ่งออกไปแข่งขันกันเองอะไรเงี้ยจนสร้างชื่อมาเองเนี่ยถึงตอนนี้ไม่ต้องเอาเรามาเลี้ยงต้อนรับชูเหรียญอะไรก็ได้
ใช่
ไม่เราไม่ได้ว่าแต่ว่าอย่าพยายามเข้ามาช่วยด้วยกันตั้งกฎขึ้นมาเต็มไปหมดเพราะว่าหนังมันถ้าเมื่อไหร่มันดิ้นไม่ได้มันซ้ำซาก ต่างชาติเขาก็ไม่มองเราเลยมันไม่มีความแปลกใหม่ไม่มีอะไรน่าสนใจมีแต่เนื้อหาที่มัน
เขาก็ไม่เอา
คาดเดาได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะหนังมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมซึ่งพูดง่ายมันมีความเป็นศิลปะ ด้วย ค่อนข้างสูงด้วยนะฮะคือต้องมองตรงนั้นให้ออกก่อนแล้วก็ปล่อยเราก็ได้ปล่อยเราอยู่กันเอง
แต่เชื่อว่าฝีมือของ ผู้สร้างหนังไทยไม่ได้แพ้ใคร ในภูมิภาคนี้อย่างน้อย
ในภูมิภาคนี้ผมเชื่อว่า talent เราเยอะเยอะที่สุดนะฮะตอนนี้
อืม
ในจากวงการโฆษณาวงการภาพยนตร์หลายๆอย่างเรา ในเอเชียอาคเนย์เนี่ย ภาพยนตร์โฆษณาด้วย
อืม
ก็พูดง่ายเ
คนไทยได้ที่หนึ่งที่คาน
ป็นฝีมือที่ทั่วโลก
อืมอืม
โลกเลยนะฮะ
ยอมรับ
อืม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 
โฆษณา
หรือกระทั่งครูนะฮะทีมงาน production ต่างๆเนี่ย ก็ในเมืองไทยก็ถือว่าเป็นอันดับ post production เราก็เป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
ไม่แพ้ใครนะ
ในอาคเนย์เนี่ยนะ
ไม่ว่าสิงคโปร์อย่าง เวียดนาม
ผมพูดตรงนี้ดีกว่า
จีน
จางยี่โหมมาทำแลบที่บ้านเรา
หว่องกาไว
ใช่ไหมใช่ไหม
หว่องกาไวมาทำแลบที่บ้านเรา
มันก็ไม่มา ปีเตอร์ชาน
มาทำที่รามอินทรา
ปีเตอร์ชามาทำแลบที่บ้านเรา
อืม
โฮเชียวเชียน
เต็มไปหมด
อูเสี่ยวเชียนมาทำพวกนี้ระดับ
เอเชียก็มา
international หมดแล้ว
อืมอืม
ผมต้องบอกว่า เราไปปักธงมาหมดแล้วแล้วลูกเราไปมางุมมางาหลากันมาเอง
คือเราได้ทำมาเองแล้วก็ปล่อยเราได้ทำต่อไปถ้าไม่ส่งเสริมเขาปล่อยเราเดินของเราไปเอง เพียงแต่อย่ามาขัดขาเรา
คุณเป็นไงครับมอง ด้วยความท้อแท้หรือด้วยความหวังหรือด้วยความรู้สึกว่า
ไม่ คือ ผมจะมีความหวังผมไม่ค่อยท้อแท้เพราะว่า มันก็คิดผมคิดแบบเดียวกับที่วิสิตทำคิดคือว่า ก็ทำกันมาถึงขนาดนี้ก็ไม่ได้มีใครช่วยก็ช่วยกันเองอะฮะ
อืม อืมอืมอืม
มันก็จะเป็นอย่างนี้ไป
อืม
แล้วก็ ถ้าจะเอาระหว่างเรื่องรัฐกับเราก็คือแค่ว่า ผมอยากให้เขาเปลี่ยนทัศนคติแค่นั้นเองคือไอ้ทัศนคติที่เขามีต่อ
อืม
อุตสาหกรรมนี้ต่ออะไรเงี้ย มันคลีเช่มากนะถ้าเป็นบทหนังเราก็ปาทิ้งไปแล้วอ่ะไอ้บทแบบเนี้ยแค่กับว่า มันซ้ำซากอะฮะแล้วอย่างสมมุติถ้าเราจะพูดว่า โอเคหนัง เราจะเอาทำหนังไทยไปให้ฝรั่งสมมติฝรั่งต้องดูหนังไทยขึ้นมาเนี่ย
อืม
เราต้องการให้เขาเห็นวัฒนธรรมของไทยหรืออะไรเงี้ย ก็ช่วยเข้าใจด้วยได้ไหมฮะว่าวัฒนธรรมที่เราพูดกันเนี่ย มันไม่ได้แปลว่า ภาพสวยงามและแปลวัฒนธรรมที่ดีเสมอไปคือด้านไม่ดีเราก็โชว์เขาได้ฮะมันเพราะมันก็น่าสนใจมันไม่ได้แปลว่า ผมเคยดูหนังปาเลสไตน์ผมเคยดูหนังอิสราเอล แบบหนังอิหร่านก็ด้วย ก็ เขาก็โชว์ภาพด้านที่มันเป็นคอนฟ lict ในประเทศเขาด้านที่มันไม่ได้สวยงามเลยไม่ได้ใส่ชฎาลำกันอยู่
อืม อืม
เลย เราก็ยังรู้สึกว่าเราได้รู้จักประเทศเขาเราได้รู้จักคนเขาเรารู้จักความคิดเขา เพอๆบางที สำหรับในตลาดโลกแล้วเนี่ยบางครั้งสิ่งเหล่านี้ซะอีกมันกลับน่าสนใจกว่าอีกเพราะว่า ฝรั่งเขาไม่ได้โง่นะคือคุณใส่ชฎาไปยืนลำๆให้เขาดูเขาก็รู้ว่าเนี่ยปลอม คือมันไม่ได้อยู่กันแบบนี้ คือเขาก็รู้ฮะ คือมันผมว่า มันทำออกไปมันก็ไปดูถูกมันสมองเขาพอดูถูกมันสมองเขาก็เท่ากับดูถูก
ตัวเอง
สิ่งที่ตัวเองมี
จุดเด่นของหนังไทยที่ชาวต่างชาติอาจจะชอบเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ผมคิดว่าตัวผมเองเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าอันนี้เป็นไทยหรือว่าเป็นอะไรแต่ว่ามันเป็นแค่มุมมองของคนที่สร้างจาก การมีชีวิตอยู่เมืองไทยเพราะฉะนั้นมันจะไม่มีสูตรตายตัวว่าหนังไทยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างดูการเราแต่งตัวหรือว่าการอะไรมันไม่มีความเป็นไทยแล้วก็เรารู้สึกว่า ผมไม่ได้มองว่าหนังไทยต้องมีช้างหรือว่าต้องมีโบราณสถานหรือว่ารำไทยชกมวยกันอะไรเงี้ยเพราะว่าผมคิดว่าเราไม่ได้อยู่ในจุดนั้นอีกแล้วอย่างเงี้ยเราควรจะสร้าง สิ่งใหม่ขึ้นมาซึ่งสิ่งใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยคือสิ่งที่เราอยู่กันประจำเนี่ยไปกินเนื้อเกาหลีไปดูไปอะไรเงี้ยได้รับอิทธิพลจาก เกาหลีหรือว่าการพยายามตามแฟชั่นตามอะไรนี่คือวัฒนธรรมใหม่ ของไทยซึ่งชาวต่างชาติเขาสนใจ
ดรโดยส่วนตัวมองว่า เมืองไทยควรจะมีนโยบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงคะ
ก็ผมคิดว่าจะเห็นได้เลยนะครับว่า เรากำลังมี หนุ่มสาวที่ผมเรียกว่าอยู่ในกลุ่มสร้างสรรค์นะครับหรือ Creative Class เนี่ยอย่างมากเลยนะครับถ้าเกิดเรามีนโยบายที่ชัดเจนนะครับจากภาครัฐเอกชนนะครับ และในกลุ่มของผู้สร้างสรรค์เองเนี่ย ผมมีความเชื่ออย่างมากเลยว่าประเทศไทยจะไปสร้างชื่อเสียงอีกมากมายนะครับแค่ขณะนี้เนี่ยนะฮะนโยบายยังเบลอเนี่ยเขาไปสร้างชื่อเสียงได้มากถึงขั้นนี้แล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อจูนกันติดนะครับและผลักดันออกไปได้เนี่ย คิดดูสิครับว่า ศิลปินไทยนักแสดงไทยผู้กำกับไทยเนี่ย จะโด่งดังอีกสักแค่ไหน
ขอให้มี เหมือนหน่วยที่ดูแลเรื่องนโยบาย อาจจะเป็นบอร์ดของรัฐบาลใหญ่เนี่ยแล้วมีกระทรวงที่เกี่ยวข้องมานั่งพูดกันว่า นโยบายทิศทางยุทธศาสตร์คืออะไร คือทำหนังเนี่ยมันไม่เหมือนสร้าง เฟอร์นิเจอร์มีโรงงานไปค้ำประกัน นะครับมีสินค้าไปค้ำทำหนังเนี่ยมันมีไอเดีย มีเทปอยู่ม้วนเดียวเดินไปแบงก์นี่แบงก์ไม่รู้เรื่องอ่ะ นะครับพวกนี้ต้องเข้าใจถ้าเข้าใจกันทิศทางมันก็จะไปนโยบายในแต่ละกระทรวงมันก็จะไปในทิศทางที่ดีนะฮะขณะนี้ผมคิดว่ามันอาจจะ ไปทางนั้นอยู่บ้างแล้วล่ะจากที่เห็นไม่ว่าทางกระทรวงท่องเที่ยวทางกระทรวง วัฒนธรรมทางกระทรวงพาณิชย์ที่ทำกันนี้ก็พยายามคุยกัน แต่มันยังไม่ยังไงมันยังไม่เข้าล็อกทั้งหมดนะครับต้องยอมรับตัวนั้นนะครับ
จริงๆแล้วถ้ามีหน่วยงานที่มาดูแล ภาพยนตร์เป็นหน่วยงานเลย เดียวเลยเนี่ยก็ถือว่าจริงๆก็ดีมากๆเลยอะค่ะเพราะว่าคือธุรกิจภาพยนตร์เป็นธุรกิจที่มี character ชัดเจนคือ Product มันไม่เหมือน Product อย่างอื่นนะคะมันเป็น Product ที่มีอายุที่ไม่ได้ยาวนักแล้วมันมีปัญหาเรื่อง piracy มันมีปัญหาเรื่องการขโมยลิขสิทธิ์กันเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าภาครัฐสามารถลงมาดูแลแล้วลง detail เรื่องธุรกิจนี้ได้มากขึ้นเนี่ย โดยที่แยก section ชัดเจนหรือเชื่อว่าน่าจะช่วยคนที่ทำธุรกิจนี้ในแง่ของการเติบโตได้มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไม คนที่องค์กรหรือคนที่อยู่รอบๆเขาอะค่ะไม่หานโยบายหรืออะไรที่ support เขาอะนำไอเดียสิ่งต่างๆเหล่านี้ ไปเพื่อส่งเสริม ทำให้ อุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเนี่ย เติบโตขึ้นอย่างแข็งแรงแล้วก็นำพาอุตสาหกรรมอื่นไปได้ด้วยเหมือนกับที่หลายๆประเทศเขาเล็งเห็นแล้วเขาสนับสนุนกันแบบชัดเจนแล้วสิ่งที่เราได้กลับมาก็แบบมหาศาลนะคะภายในไม่กี่ปีแต่เรามีสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วอะแต่เราก็ยังไม่ทำณชั่วโมงนี้ก็ยังไม่ทำก็เลยไม่รู้ว่า มันควรจะไปอยู่กับหน่วยงานหรือองค์กรไหนที่ถูกต้องแต่คิดว่าถ้าเริ่มมีนโยบายหรือเริ่มมี vision ที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันน่าจะทำได้และมันน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่นานเกินรอแต่เพียงแต่ว่าจะทำหรือเปล่า
เวลาหมดแค่นี้ครับน่าเสียดายแต่ว่าท่านคงจะได้ฟังความคิดเห็นของ ผู้กำกับหนังไทยผู้ผลิตหนังไทยจากนี้ไป ฟังแล้วท่านคงอยากจะไปดูหนังไทยมากขึ้นนะครับเพราะว่านี่คือคุณภาพนี่คือคนเก่งของเราในวงการนี้ สัปดาห์หน้าคุณเทพชัยจะพาไปเดินทางที่ใกล้ๆบ้านเรานี้เองครับแต่ว่าน้อยคนจะรู้ว่า ข้ามไปจากมุกดาหารของไทย สู่ Highway Number 9 เส้นทางหมายเลข9
จากที่เราใช้เวลาประมาณเกือบ 5 ชั่วโมงนะครับเดินทางมาตามถนนหมายเลข 9 จากสวรรณเขตของลาว เราก็มาถึงจุดที่สิ้นสุดเขตแดนของลาว เพื่อที่จะเข้าประเทศเวียดนามครับ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ